น้องๆผู้สื่อข่าวครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ได้ผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะครับ ก็ได้มีน้องๆสอบถามกันมามากเรื่องของเวลาที่ใช้ไป ก็อยากจะขอเรียนนะครับ ว่า จากข้อตกลงระหว่างวิปนะครับ ก็คือฝ่ายค้านจะได้เวลาไปทั้งหมด สี่สิบสอง ชั่วโมง นะครับ ส่วนฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่จำกัดฝ่ายรัฐบาลหมายถึงทั้งครม.แล้วก็สสฝ่ายรัฐบาลนะครับ จะไม่จำกัดเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะรักษาเวลานะครับ ส่วน การที่จะจบวันไหนจะมีการลงมติวันไหน ท่านประธานก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า ยังไม่ได้กำหนดตายตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเงื่อนไขเดียวก็คือฝ่ายค้านต้องใช้ให้ครบ สี่สิบสอง ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในแต่ละวันนี่ ฝ่ายค้านก็ควรจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ไม่ใช่เป็นการดึงหรือประวิงเวลานะครับ ดังนั้นจากการอภิปราย ที่ผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะครับ ปรากฏว่ามีการใช้เวลาดังนี้นะครับ คือผมจะรายงานทั้งหมดนะครับ กรณีของท่านประธานนะครับ ท่านประธานใช้ไป สามท่านนะครับ รวมกันเนี่ยสองชั่วโมง สองชั่วโมง สามจุดสี่หก นาทีนะครับ คณะรัฐมนตรีท่านอภิปรายไปแล้วจำนวน เจ็ดท่านนะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมง ยี่สิบจุดสองสอง นาทีนะครับ พรรคร่วมฝ่ายค้าน อภิปรายไปแล้วนะครับจำนวนสิบท่าน ใช้เวลาไปทั้งสิ้น เก้าชั่วโมง สี่สิบหกจุดหนึ่งหก ชั่วนาทีนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลผู้อภิปรายไม่มีนะครับ มีก็คือเป็นการประท้วงนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่นับเป็นจำนวนคนนะครับ แต่ว่าใช้เวลาไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดสองหก ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นรวมเวลาที่ใช้ไปทั้งหมด รวมทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ สิบสอง ชั่วโมง สามสิบสี่จุดสี่ นาทีนะครับ แต่ทีนี้ มาแยกนะครับว่า ผมรายงานอีกรอบหนึ่งนะครับว่า เวลาที่จัดสรรนะครับครม.ก็คือปล่อยปล่อย ปล่อยตามสบายนะครับ แล้วแต่อัธยาศัยของท่าน แต่ท่านใช้เวลาไปแล้ว สองชั่วโมง ยี่สิบจุดสองสอง นาที อย่างที่เรียนไปนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลก็คือ ไม่จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด จุดสองหก นาทีนะครับ ส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านอันนี้สำคัญนะครับ ความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับ การอภิปรายครั้งนี้ กำหนดเวลาให้อย่างที่ได้เรียนไปก็คือ สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ฝ่ายค้านใช้ไปแล้ว เก้า ชั่วโมง สี่สิบหกจุดหนึ่งหก นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาของฝ่ายค้านที่จะเหลืออีกกี่วันก็ตามข้างหน้านี้นะครับ เวลาที่เหลือของฝ่ายค้านก็คืออีก สามสิบสอง ชั่วโมง สิบสามจุดสี่สี่ นาทีนะครับ เรียนมาเพื่อทราบนะครับ เชิญคุณสมบูรณ์นะครับ
ครับก็ ขออนุญาตกราบเรียนถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ใน ช่วงที่ผ่านมานะครับหนึ่งวันที่ผ่านมา ในการทำหน้าที่ของท่านประธานทั้งสามท่านนะครับ คือท่านประธานชวนหลีกภัย ท่านสุชาติตันเจริญและก็ท่านสุประชัยโพสุขนะครับ ทั้งสามท่านก็สลับกัน ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม นะครับก็ทุกท่านก็คงเห็นว่าท่านประธานสามารถควบคุมการอภิปรายอยู่ในญัตตินะครับอยู่ในข้อบังคับแล้วก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ในวันนี้นะครับก็จะมีการอภิปรายกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็จะสิ้นสุดหลังเวลาเที่ยงคืน นะครับซึ่งในการควบคุมการอภิปรายก็วันนี้จะมีประธานทั้งสามท่านสลับขึ้นทำหน้าที่นะครับก็ขออนุญาตได้กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามรับฟังการอภิปรายต่อไปครับขอบคุณครับ
ขออีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้มีมีการพูดถึงกรณีที่ว่า เอ่อเหมือนกับสภามีการเซ็นเซอร์ ภาพที่สส จะฉายขึ้นสู่จอนะครับ ซึ่งต้องขอเรียนว่าจริงๆแล้วไม่มีนะครับเรื่องแบบนี้ไม่มีการเซ็นเซอร์อะไรทั้งนั้นแต่อาจจะมีการใช้เวลาในการเตรียมหน่อยนะอาจจะไม่ทันใจของท่านสสอาจจะคิดว่าเป็นการประวิงเวลาเพื่อจะดูข้อมูลอะไรซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้กำชับไปแล้วนะครับว่า ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีการยกเว้นนะครับเรื่องของการตรวจสอบ เอ่อ สิ่งที่สสจะนำมาแสดงหรือนำมาฉายขึ้นจอตามข้อบังคับของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับนั้นขอเรียนยืนยันว่าทางสภาของเราไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะไปเซ็นเซอร์หรือจะไปให้ ให้มีการรั่วไหลของข้อมูลแต่ประการใดนะครับขอเรียนมาเพื่อทราบครับ
ไม่มีคำถามครับ
ค่อยถามท่านประธานแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวท่านสุภชัยขึ้นก่อน